บุ๋ม ปนัดดา ขอเคลียร์ดราม่า ทัวร์ลงโพสต์คลิปลูกล้มคางแตกแต่ตำหนิ รปภ ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ใจแทบจะน้ำตาไหลแทนสำหรับบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีเมื่อลูกชายน้องอเล็กล้มคางแตกต้องเย็บแผลถึงหกเข็มเลยทีเดียว ซึ่งบุ๋ม ปนัดดาได้เปิดคลิปกล้องจวงเจินปิดถึงสาเหตุการล้มของลูกชายในครั้งนี้พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าสาเหตุคางแตกของน้องอเล็กเห็นแล้วน้ำตาไหลเจ็บยิ่งกว่าลูกพี่ยามจะอุ้มขึ้นไปทำไม แต่ถามว่าบ้านเราทำอะไรเขาไหม ไม่ค่ะเพราะรู้ว่าเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายของน้องไม่ไหวแน่เสียใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ต่อมา ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สวนทางกันมากมายอาทิ ไม่น่าเชื่อว่าคุณบุ๋มอ่านไม่ขาด งานนี้คนผิดคือพี่เลี้ยงเลยค่ะ น้องเดินไปจับบางอย่างแล้วพี่ยามคงมองแล้วว่าอันตรายหรือสกปรกเลยอุ้มมาคืนพี่เลี้ยงคือมัวแต่สนใจคุยกับพี่ยามน้องยืนบนที่นั่งแบบนั้น ยิ่งต้องจับแขนหรือจับตัวไว้ก่อนค่ะ พี่ยามเขาอุ้มน้องมาอยู่ใกล้ๆพี่เลี้ยงนะดูจากคลิปเพราะน้องไปเล่นตรงหัวมุมโน้นค่ะน้องไวมากสงสารเลย ดูจากคลิปแล้วไม่ค่อยเกี่ยวกับพี่ยามค่ะ ถ้าพี่ยามมาเห็นโพสต์คุณบุ๋มเขาคงรู้สึกเสียใจแน่ๆค่ะ ไม่ควรมีใครตกงานแม่ควรลาออกจากงานมาดูแลเองพลาดรายได้ไปสัก สองถึงสาม ปีไม่น่าพลาดพลั้งมาก จะได้ไม่โทษคนอื่นถ้าเรายังต้องไปทำมาหากินทำใจให้ได้ค่ะโทษตัวเองเธอมีเงินมีงานไม่มีเวลามีเวลาดูกล้องช้อนมือเข้าไปในกล้องได้ไหมไม่ได้ก็หยุดโทษคนอื่นถ้ายามแล้วพี่เลี้ยงตกงานโรงเรียนไหนจะรับลูกคุณไปเรียนคิดแค่นั่นก่อนเขาต้องอยู่สังคมด้านนอกที่ไม่มีมือคุณกอดไปอีกไม่น้อยกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ปี เป็นต้น ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาจึงถือโอกาสเคลียร์ถึงประเด็นดังกล่าวให้ชัดๆอีกครั้งว่าขอเคลียร์เรื่องน้องสักนิดหนึ่งนะคะ เข้าใจในความเป็นห่วงน้องจากทุกคนค่ะและขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงจากทุกคนด้วยค่ะแต่สำหรับคลิปที่โพสต์ไป และได้พูดถึงพี่ยามทราบถึงเจตนาว่าไม่ได้ตั้งใจแต่แค่ไม่พอใจที่อุ้มน้องขึ้นที่สูง น้องเดินอยู่แถวนั้นบ่อยค่ะ แต่ที่ผ่านมาถ้าอยู่บนพื้นไม่เคยมีปัญหาและคิดว่าถ้าวันนั้นพี่เขาแค่อุ้มไปวางข้างพี่เลี้ยงไม่วางข้างบนก็คงไม่มีปัญหาอะไรเหมือนที่ผ่านมา ส่วนที่หลายคนถามว่าทำไมไม่ตำหนิพี่เลี้ยง อันนั้นไม่เหลืออยู่แล้วค่ะมีการพูดคุยกันที่บ้านอยู่แล้ว เพราะเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องเป็นบทเรียนของพ่อแม่อย่างเราว่าจะดูแลลูกยังไงต่อไปขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะที่เป็นห่วงน้อง